สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Pip Runner นะครับประจำวันที่ 21 เดือนมิถุนายนปี 2556 ครับ ขณะนี้เวลา 10 โมงกับอีก 26 นาทีนะครับ ก็มาเจอกันขอบคุณกันไว้ด้วยนะสำหรับผู้สนับสนุนการวิเคราะห์ครั้งนี้ แล้วก็ผู้สนับสนุน Thai Forex School อย่างเป็นทางการกับโบรกเกอร์มาใหม่ไฟแรงครับ FBS นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ มีหลายๆคนถามมาว่าผมใช้โบรกเกอร์อะไรเทรดนะผมก็ตอบเลยว่า FBS นะครับ เพราะว่าชอบตรงเรื่องเข้าออเดอร์นะครับ แล้วก็การ Fix Spread นะฮะที่ 0.3 นะครับ ก็สำหรับใครนะฮะที่ยังไม่รู้ขั้นตอนเบื้องต้นนะข้อมูลเบื้องต้นในการสมัครนะครับ หรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ www.thaiforexschool.com/fbs นะครับ ก็จะมีวิดีโอให้นะครับถึงวิธีการ เปิดบัญชีวิธีการฝากถอนวิธีการติดตั้งนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆนะข้อมูลทั่วไปของ FBS ด้วยนะครับ ก็อันนี้ลองเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้แนะนำเลยนะฮะ เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อวานก็ยังถือว่าเป็นเทรนขาลงนะครับ เล็กน้อยนะฮะถ้าเทียบกับ ก็ถือว่าเยอะอยู่เนาะ <laughs> เมื่อวาน 140 42 จุดมีถามเข้ามานะครับว่า บล็อก4ตำแหน่งนะครับบล็อก4ตำแหน่งกับบล็อก5ตำแหน่งเนี่ยทำไมแท่งเทียนไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าดูโดยรวมแล้วนะครับ มันอาจจะคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากจุดทศนิยมของบล็อกนะครับบล็อก5ตำแหน่งเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยใน time frame 5 นาทีอย่างตรงนี้นะครับ อาจจะดูได้ชัดเจนกว่านะฮะ คือมันจะเป็นลักษณะแท่งเทียนที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือถ้าเป็นบล็อก5ตำแหน่งนะฮะบล็อกทศนิยม5ตำแหน่งก็คือจะมีตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น 1.3 1.3385 อย่างเงี้ยครับ อันนี้บล็อก4ตำแหน่งถ้า5ตำแหน่งก็จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาข้างหลังนี้อีกนะครับทำให้รายละเอียดของแท่งเทียนเนี่ยมีเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับโบรกเกอร์FBS นะครับเป็นบล็อก4ตำแหน่งนะฮะ ก็ลักษณะถ้าดูจากแท่งเทียน5นาทีนะครับ ก็อาจจะมีการโดดของแท่งเทียนหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแปลกๆนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นไปดูนะครับ up ขึ้นไปดู time frame 15 นาที 30 นาทีนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าแท่งเทียนเนี่ย อยู่ในลักษณะเดียวกันนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมก็จะเทรดจาก 15 นาทีก็โอเคนะฮะเทรดจาก 15 นาทีนะผมจะใช้แท่ง 15 นาทีนะซึ่งจะเป็นสัญญาณที่ confirm มากกว่า 5 นาทีด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับความเข้าใจของบล็อก4ตำแหน่งแล้วก็บล็อก5ตำแหน่งนะฮะ ลองมาดูข่าวกันก่อนนะครับ ข่าวว่ายังไงกันบ้าง ตลาดโลกนะครับ ถูกครอบงำโดยการตัดสินใจของประธานเฟดนายเบน เบเนเก้ครับ บอกว่าการปรับลด QE นะครับจะเริ่มเร็วที่สุดประมาณปลายปีนี้ครับและการซื้อสินค้าจะสิ้นสุดลดลงนะครับประมาณกลางปี 2014 นะครับในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนนะครับดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ครับปรับตัวสูงขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับผ่านระดับ 82 ส่วนจากสกุลเงินที่อ่อนแอมากที่สุดนะครับดอลลาร์ออสเตรเลียเยนแล้วก็ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะครับข้อมูลจากสหรัฐอเมริกาผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกเพิ่มขึ้นเป็น 354,000 รายนะครับ ในสัปดาห์ ที่สุดท้ายนะครับก็คือสัปดาห์ที่15 มิถุนายนนี้นะ ในส่วนยูโรโซนนะครับดัชนีผู้จัด ฝ่ายผู้จัดซื้อภาคผลิตนะครับและบริการในเดือนมิถุนายนนะครับก็ดีขึ้นกว่าที่คาดการณ์ครับอยู่ที่ 48.6 นะครับจากที่เป็น อยู่ที่ 48.7 นะครับก็จากที่คาดการไว้นะครับจะอยู่ที่ 48.6 นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตของเยอรมนีนะครับก็ลดลงอย่างไม่น่าคาดคิดเช่นเดียวกันนะครับก็ลดลงถึง 48.7 นะฮะอันนี้ก็ลดลงมานะครับจากที่คาดการไว้ว่าจะประมาณ 51.3 นะครับ ภาคการผลิต ในบริการของฝรั่งเศสนะครับเพิ่มขึ้นครับก็อันนี้ก็เป็นตัวเลขสำคัญนะครับใน ส่วนของยูโรโซนนะฮะ วันนี้ก็มีข่าวนะครับทาง EUR USD นะครับ EUR อยู่ในช่วงของประมาณ บ่าย 3 โมงนะครับดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับ แล้วก็การประชุมของสภาเศรษฐกิจและการเงินของในส่วนยูโรนี่จับตาในช่วงเวลานี้นะครับเพราะวันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับความผันผวนก็ถือว่าน่าจะมีอยู่นะ แล้ววันนี้เราจะเทรดยังไงกันเราลองมาดูกันวิเคราะห์นะครับจาก time frame 1 ชั่วโมงนะครับเมื่อวานผมวิเคราะห์ไปนะครับราคามาปิดที่ เลยลงมานะฮะแล้วก็ลูดอยู่ในระดับที่ mark ไว้นะครับ 1.3200 นะครับตรงนี้ อยู่ในระดับตรงนี้นะครับแล้วก็วันนี้ราคาจะเป็นยังไงนะครับเป็น strong move นะฮะเป็น strong move 2 แท่งนะครับใน time frame day นะครับวันนี้เนี่ยจึงมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะมีการดีดขึ้นไปก่อนนะ อาจจะได้ทั้งขา buy แล้วก็ขา sell เลยนะครับอาจจะมีการดีดขึ้นไปก่อนนะอาจจะไปถึงระยะครึ่งแท่งของ2แท่งนี้นะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีการลงต่อนะลงต่อ เป้าหมายแรกก็คือ low ล่าสุดนะฮะ low ของเมื่อวานนะ เป้าหมายที่ 2 ก็คือ สักครู่นะฮะ ตรงนี้ ราคามันยังอยู่ถ้าวัดจาก swing high swing low นี้นะครับราคาอยู่ในโซน50นะ แต่ถ้า ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเมื่อวานราคาลงมาถึง 61.8 นะครับก็ลองดูว่าการลงมาถ้าวันนี้ย่อขึ้นไปแล้วลงมาอีกจะผ่านโซน 61.8 ได้หรือไม่นะ ถ้าผ่านลงมาได้ก็เป้าหมายต่อไปก็คือบริเวณนี้ครับ pivot 50 นะ สองโซนนี้ มาดูจาก time frame 4 ชั่วโมงกันบ้างนะครับก็จะสังเกตได้ว่า แท่งเทียนนะครับไม่ผ่าน trend line ล่างสุดนะครับแล้วก็มีการดีดตัวขึ้น ถ้าดีดตัวขึ้นดีดตัวขึ้นไปไหนนะครับ อย่างที่บอกไปนะอาจจะดีดตัวถึงข้างบนนี้นะครับ ถึงข้างบนนี้ แล้วถ้าไม่ผ่านเนี่ยดูประมาณโซน 78.6 นะฮะจาก time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยถ้าไม่ผ่านโซนนี้พิจารณา sell ได้เลยนะครับ แล้วก็มาปิดตรงนี้นะฮะ อาจจะดูระวังรอเอาโซนนี้ด้วยนะครับ 61.8 นะครับบริเวณ low นะฮะ low ล่าสุดนะครับ ตรงนี้ เราอาจจะมีการวิ่งมาถึงข้างล่างนี้เลยนะครับ 50 จาก time frame 1 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับสังเกตได้ว่าแท่งนี้เนี่ยเริ่มกลืนกินแล้วนะครับแต่ยังเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะที่แท่งเทียนจะปิดนะครับ นี่ครับอาจจะมีการดีดกลับของราคาขึ้นมานะจนถึง pivot นะครับ ก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพิจารณานะครับว่า จะ ลงต่อนะครับ โซนนี้นะ จะลงไปต่อจนถึง ข้างล่างโซน Divergence อีกครั้งได้หรือไม่นะครับ หรือจะมีการ ขึ้นไปนะ ทำเป็น Double Bottom ก่อนนะครับ มันก็ต้องดูโซนนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าขึ้นไปทำ double bottom จริงนะฮะจะทะลุ 50 ไปได้หรือไม่นะถ้า 50 ไปก็เป้าหมายก็คือ high นะฮะแต่ว่าถ้าไม่ทะลุนะครับมีโอกาสน้อยมากครับที่จะทะลุนะครับ ก็ถ้าอย่างนี้อีกนะฮะถ้าเป็นไปอย่างนี้ ก็จะกลายเป็น ตรงนี้เนี่ยก็ คล้ายๆกับเป็นการ sideway ไปเลยนะครับอาจจะ sideway เพื่อลงต่อนะ เพราะว่าทิศทางเนี่ยผมยังมองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อสูงอยู่นะครับ เนี่ยครับราคาอาจจะขึ้นมาในโซนนี้ก่อน อย่างตรงนี้ถ้าเราเห็นว่าราคาเริ่มขึ้นมาแล้วมีการกลับตัวนะครับเราก็ใช้ trend line นะฮะถ้าสมมุติว่าตรงนี้จริงๆนะฮะในกรณีไหนที่แล้วแต่นะฮะถ้า trend line มีการถ้าราคามีการกลับตัวโซนไหนนะครับก็ใช้ trend line ขีดไปอีกอันนี้ผมลาก step ล่วงหน้าให้นะครับเป็นตัวอย่างตรงนี้นะ Copy มาไว้ด้านล่างนะครับอย่างนี้ เราก็จะได้โซนของราคาที่ราคาจะไปถึงนะว่าราคาจะไปถึงตรงไหนนะอย่างถ้ากรณีตรงนี้เนี่ยราคามีโอกาสที่จะมาถึงนี่ครับ ก็คือเส้นด้านล่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะ จาก time frame 15 นาทีกันบ้างนะครับ15 นาทีตรงนี้ผมเห็น swing low swing low swing high swing high ลองเทียบกันดู ก็ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือจะเป็น channel ของช่วงเช้านะครับ บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะลงมาก่อนนะครับถ้าเป็นในช่วงเช้านะครับลงมาพิจารณา2โซนนี้นะฮะ2 trend line 2โซนนี้ แล้วถ้าไม่ผ่านโซนถ้าไม่ผ่านข้างล่างนะครับมีสัญญาณกลับตัวนะอย่างแท่งนี้นะครับหรือว่ากลืนกินเป็น engulfing แบบนี้นะครับก็ buy ตาม มาปิดตรงไหนนะก็มาปิดข้างบนนี้ก่อนนะถ้าจะเก็บสั้นๆนะครับ มาปิดโซนนี้แล้วพิจารณานะครับว่ามีการไปต่อหรือไม่นะถ้ามีการไปต่อเนี่ย ก็รอราคาขึ้นไปก่อนแล้วรอย่อนะ พอย่อเสร็จปุ๊บก็บายตามอีกนะ ตรงนี้ก็ได้นะครับ เอา Fibo ตรงนี้เลยบายตามแล้วก็ อาจจะมาปิดตรงนี้ครับรอดัก sell ตรง 161.8 นะครับ โซนนี้ครับถ้าไม่ผ่าน 161.8 ครับ sell ลงมา มันก็จะเป็นราคาที่อย่างนี้ครับเป็นลงนี้ก่อน แล้วก็ นี่ครับแล้วก็ลงต่อ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เป้าหมายในวันนี้นะฮะ หายเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ในวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับเดี๋ยวเช้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ